ดราม่ากรีดยางสองหน้า ผิดหรือไม่ผิด ก่อนหน้านี้ผมโพสต์ไป คนงานกรีดยางอีกถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า มันก็ไม่แปลก ใครๆที่ไหนเขาก็ทำกัน อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ดูนะครับ ยางหน้าข้างล่างเนี่ย มันยังเหลือเยอะ ดูมันยังเหลือเยอะ ไม่ต้องยังไปขึ้นข้างบนนะครับ กินให้มันหมดก่อน หรือถ้ากินไม่หมด กรีดสองถ้วยไม่ผิด ไม่ผิด ถ้ากรีดหน้าบนรอให้มันออก พอหน้าบนออกเนี่ย หน้าบนออกปุ๊บ เต็มที่นะ กรีดแค่เนี้ย ยางมันก็ออกแล้วครับ ไม่ต้องถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำ แค่เนี้ย ยางหน้าบนมันก็ออกแล้ว อันเนี้ยกรีดมายาวเป็นคืบ บางต้นยาวเป็นศอก เออ กรีดแค่นี้ แล้วปิดหน้าล่างนะครับ ต้นมันจะได้ไม่แบบช็อก ยางออกเยอะ ปีหน้ายางหน้าตายนึ่งขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบนะครับ แล้วผมเองเดินมาดูไม่ได้แค่ต้นเดียวนะ เห็นสองถ้วยเนี่ย แค่เดินยังไม่ทั่วสวนเนี่ย เจอไปยี่สิบสามสิบต้น ก็เลยถอดริมออกให้ แล้วก็ตักเตือนไปว่าให้ปิดหน้าล่างซะ กรีดแค่หน้าบนถ้วยเดียวก็พอนะครับ คือเราเข้าใจแต่การที่กรีดยางสองถ้วยแบบเนี้ย มันไม่ดีนะครับ สวนยางใครใครก็รักอ่ะ อยากจะกรีดไปนานๆ คนงานเองก็ ก็เข้าใจว่าอยากได้เยอะ แต่บางทีเราเองก็อยากจะกรีดสวนนี้ยาวๆ ก็ ก็ช่วยดูแลรักษาต้นยางนิดนึงนะครับ อันนี้จากใจ ถามว่า <laughs> มีคนบอกว่ากรีดเองจะได้สบายใจ ถ้ากรีดเองได้อะ กรีดไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ดีๆนิดนึง นะ และอีกคนนึง เนี่ย ไอเนี้ย คอมเมนต์ไปแล้ว แล้วก็ลบไปแล้ว อ่า ไม่รู้จะมาคอมเมนต์ทำไม <laughs> นะครับ อันนี้โปรดเข้าใจต่างฝ่ายต่างคนต่างเอื้อเฟื้อกันนะครับ แต่เขาเข้าใจก็ตักเตือนไปแล้ว แต่วันหลังถ้าเจอนะครับ ก็ ก็ไม่ควรละนะครับ เพราะว่าได้บอกไปแล้วว่าอย่ากรีดสองถ้วย เนาะ โอเคครับ